รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะ ภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนธันวาคม 2567 นะครับเรียกได้ว่าเป็นเดือนสุดท้ายของปีกันเรียบร้อยแล้วนะครับเชื่อว่าหลายท่านเนี่ยก็อยากจะรอคอยความสำเร็จของปีใหม่อยากให้เกิดสิริมงคลถือเอาปีใหม่ 2568 นี้เป็นช่วงเวลาที่เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆกันอาจารย์ก็ได้ทำคลิปดวงประจำปี 2568 ไว้ให้เรียบร้อยนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูก็รีบเข้าไปดูที่ช่องนะเพราะจะมีการเปลี่ยนแปลงดวงชะตาครั้งใหญ่เลยทีเดียวเนื่องจากปี 2568 เนี่ยจะเป็นปีที่มีดาวใหญ่ถึง 3 ดวงมีการย้ายราศีนะส่งผลต่อดวงชะตาครั้งใหญ่เลยนะครับในรอบ 12 ปีในรอบ 30 ปีจะส่งผลดีให้ทุกดวงชะตาเลยและในเดือนธันวาคมนี้นะครับดาวเนี่ยมีการขยับปรับเปลี่ยนใน 2 จังหวะนะครับก็คือจังหวะต้นเดือนและจังหวะกลางเดือนฉะนั้นใครที่อยากจะทำอะไรอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรมันจะมีช่วงเวลา 2 ช่วงนะครับก็คือช่วงต้นเดือนให้รีบทำช่วงกลางเดือนก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างนี้นะครับโดยช่วงต้นเดือนนะครับดาวที่มีการขยับปรับเปลี่ยนก็คือดาวเกตดาวพุธและดาวศุกร์นะครับและช่วงกลางเดือนก็จะเป็นดาวอาทิตย์ที่มีการเปลี่ยนแปลงดาวเกตเนี่ยเป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนของครูบาอาจารย์เป็นแรงกระตุ้นต่างๆนะครับจะมีการย้ายราศีตั้งแต่วันที่ 4 ธันวาคมและวันถัดมานะครับในวันที่ 5 ธันวาคมเนี่ยมีดาวพุธและดาวศุกร์มีการขยับปรับเปลี่ยนนะครับโดยดาวพุธเนี่ยก็เป็นตัวแทนของการสื่อสารของการเจรจาการค้าต่างๆใครที่กำลังรอคอยการเจรจาอยู่การเซ็นสัญญาการค้าต่างๆนะครับถือว่าจะเป็นโอกาสที่ดีมากเนื่องจากดาวพุธเนี่ยจะเริ่มเดินหน้าอย่างเต็มกำลังหลังจากที่เดินถอยหลังอ่อนกำลังมาสักพักหนึ่งนะครับและดาวศุกร์นะครับก็เป็นตัวแทนของการเงินความสุขโชคลาภโภคทรัพย์ต่างๆนะจะมีการย้ายราศีเสิร์ชเดินหน้าแบบมีกำลังมากเลยและในเดือนนี้จะย้ายถึง2ราศีเลยก็คือครั้งแรกวันที่5ธันวาและครั้งที่2วันที่30ธันวาซึ่งถ้าดาวตัวแทนของการเงินความสุขมีการเดินหน้าอย่างรวดเร็วแบบนี้นะครับถือว่าโดดเด่นมากๆเลยและใครอยากจะเสริมดวงนะครับในเรื่องโชคลาภการเงินให้เป็นสิริมงคลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้เป็นมงคลตลอดปี 2568 นะครับอาจารย์จะมีพิธีผูกดวงลงอักขระยันต์ณวิเศษหนุนดวงนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ยจะทำพิธีในวันที่ 14 และ 15 ธันวาคมนี้นะใครที่อยากมีความสิริมงคลส่งเสริมดวงชะตาด้านโชคลาภด้านการเงินตลอดปี 2568 ใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ
พิธีผูกดวงชะตาด้วยอักขระยันต์ณวิเศษหนุนดวง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 2568 ให้รุ่งเรืองสำเร็จสมปรารถนาตลอดทั้งปี บรรจุดวงชะตาในมหาฤกษ์มงคล วันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือนหนึ่ง ได้เกณฑ์หนุนดวงชะตานระอุดมเกณฑ์ ส่งเสริมความอุดมสมบูรณ์ ความสำเร็จทางการเงิน โชคลาภโภคทรัพย์ เพื่อหนุนดวงชะตาตลอดปี 2568 ด้วยพลังอำนาจมหัศจรรย์ แรงครู กำลังครู อุปถัมภ์ค้ำชู สวดอธิษฐานจิต บรรจุดวงชะตา สองฤกษ์พิธี ในคืนวันที่ 14 ธันวาคม และรุ่งเช้าวันที่ 15 ธันวาคม 2567 ท่านสามารถรับแผ่นดวงชะตา ณ มหาอุดหนุนดวงโภคทรัพย์ ไว้สวดหนุนดวงชะตาและนำไปร่วมพิธี หล่อองค์พระพุทธรูปในโอกาสต่างๆ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว สนใจติดต่อได้ที่ Line @opendao
และเพื่อความเป็นสิริมงคลตลอดปี 2568 นะครับ อาจารย์แจกหนังสือสวดมนต์นะ เล่มนี้เป็นสวดสืบชะตาใหญ่ เป็นบทสวดมนต์ที่เทวดาในแสนโกฏจักรวาลชอบกันมากนะ แล้วก็มีรูปภาพบรมครูหลวงปู่โลกอุดรแจกไปด้วยนะครับ ฉะนั้นใครที่มีความทุกข์ใจ มีโรคภัยไข้เจ็บ มีโรคร้ายนะ ให้สวดเจริญพุทธมนต์เล่มนี้นะครับ อาจารย์แจกฟรี ใครสนใจก็ติดต่อขอรับได้นะ อาจารย์ก็ขอใช้โอกาสตรงนี้นะครับอวยพรปีใหม่ 2568 ที่กำลังจะมาถึงนะ ขอให้ทุกท่านที่ได้ชมคลิปอยู่นะครับ มีสุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ทั้งการงาน การเงิน โชคลาภโภคทรัพย์ต่างๆ ขอให้สำเร็จสมปรารถนากันทุกท่านนะครับ ลัคนาธนูธันวาคม 2567 นะครับ ดาวประจำตัวชาวลัคนาธนูก็คือดาวพฤหัสนะครับ ตอนนี้ดาวพฤหัสเนี่ยยังโคจรเดินถอยหลังอยู่นะ แล้วจะเดินหน้าอีกครั้งเนี่ยนะครับ วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2568 เลย แต่การเดินถอยหลังเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ว่าจะไม่ดีนะ เพราะอิทธิพลของดาวดวงอื่นเนี่ยมีการขยับปรับเปลี่ยนในเดือนนี้ จะส่งผลดีให้ชาวลัคนาธนูอย่างมากทีเดียวนะ โดยเฉพาะเรื่องการเงินและโชคลาภนะครับ 4 ธันวาคม ดาวเกตโคจรย้ายราศีเข้าสู่เรือนลาภะ ลาภะเนี่ยก็หมายถึงโชคลาภหมายถึงโอกาส ดาวเกตก็หมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หมายถึงครูบาอาจารย์เป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นตัวแทนของแรงกระตุ้นต่างๆ ใครที่บูชาครู บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือนะครับ อาจารย์แนะนำเลยตรงนี้ขอพรดีๆ จะมีโอกาสสำเร็จสมปรารถนาในการเสี่ยงโชค ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะครับ เพราะว่าดาวเกตเข้าสู่เรือนลาภะแล้วก็จะกระตุ้นด้วยนะ 5 ธันวาคม ดาวพุธโคจรเดินหน้าอย่างเต็มกำลัง หลังจากที่โคจรเดินถอยหลังมาสักพักหนึ่งนะประมาณ 3 อาทิตย์อ่อนกำลังไปนะครับ พอ5ธันวาปุ๊บเดินหน้าเต็มกำลังตรงนี้จะได้รับผลดีได้รับการสนับสนุนได้รับการช่วยเหลือให้เกิดโอกาสเกิดการเปลี่ยนแปลงนะภาระความรับผิดชอบต่างๆก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นเพราะดาวพุธเนี่ยก็เป็นเจ้าเรือนการงานของเราด้วยนะตรงนี้ก็จะคลี่คลายและในวันเดียวกันนี้นะครับ5ธันวาเนี่ยดาวศุกร์ก็โคจรเสิร์ชเดินหน้าอย่างรวดเร็วมีกำลังมากแล้วดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนลาภะเป็นเจ้าเรือนอริด้วยโอ้โหตรงนี้โดดเด่นมากนะครับตั้งแต่5ธันวาไปเนี่ยจะมีความโดดเด่นเรื่องการเงิน และดาวศุกร์นี้ได้ตำแหน่งทางโหราศาสตร์เป็นเทวีโชคนะครับจะส่งผลดีต่อการเงินชาวลัคนาธนูอย่างมากเลยนะครับตรงนี้จะทำให้มีโอกาสได้รับเม็ดเงินจากการทำงานมีโอกาสได้รับเงินจากการเสี่ยงโชคมีความโดดเด่นบางคนได้ลาภก้อนโตได้เงินหมุนเวียนบางคนได้ค่าคอมมิชชั่นอย่างเงี้ยนะครับให้สบายอกสบายใจทีเดียวหลังวันที่5ธันวาคมเป็นต้นไปนะครับ
ดูดวงกับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำแก้ปัญหาตรงจุดไม่มีสะดุดทุกช่วงเวลาของชีวิตการเงินการงานความรักสุขภาพการค้าธุรกิจต่างๆอาชีพหลักอาชีพเสริม การเรียนการสอบแข่งขันเจาะลึกพร้อมคำแนะนำวิธีการแก้ไขแบบชัดเจนรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนเพราะการใช้ชีวิตลองผิดไม่ได้หากเลือกเดินทางผิดคือเสียหายเสียเงินเสียเวลาเสียความรู้สึกใครที่พลาดไปแล้วกำลังเจอปัญหาหนักต้องการที่ปรึกษามาดูดวงกับอาจารย์กฤษณะมีคำตอบให้ทุกปัญหามีทางออกแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำตัดสินใจได้ถูกทางรู้เร็วสำเร็จเร็ว
16 ธันวาคมดาวอาทิตย์โคจรย้ายราศีมาทับลัคนาเลยและดาวอาทิตย์เนี่ยนะครับเป็นต้นกำเนิดชีวิต จะชาร์จพลังให้กับลัคนาธนูอย่างมากนะพอชาร์จพลังให้แล้วดาวอาทิตย์ยังมีตำแหน่งคุณภาพเป็นถึงเทวีโชคอีกนะตรงนี้จะส่งผลสนับสนุนกำลังของดวงชะตาเนี่ยนะครับให้โดดเด่นโดยเฉพาะเรื่องการเงิน นะจะมีความสำเร็จแบบเปลี่ยนแปลงเลยแบบรู้สึกได้รวมไปถึงการงานก็จะมีสิ่งที่ทำให้สบายอกสบายใจมีทิศทางมีความชัดเจนขึ้นนะครับ30 ธันวาคมดาวศุกร์โคจรเสิร์ชอีกแล้วดาวศุกร์เนี่ยเป็นตัวแทนของการเงินเป็นตัวแทนความสุขนะครับเสิร์ชคือเดินหน้าอย่างรวดเร็วมีกำลังมากเข้าสู่เรือนสหัชชะสิ้นปีจะส่งผลดีเรื่องความสุขความเจริญนะการสื่อสารการค้าขายการเสี่ยงโชคทำให้ชาวลัคนาธนูเนี่ยนะครับมีความสุขสบายใจส่งท้ายปีกันเลยทีเดียวนะครับ เลขมงคลประจำเดือนนะครับ 65914 ฤกษ์มงคลประจำเดือนนะครับอาจารย์เตรียมไว้ให้หมดแล้วนะฤกษ์มงคลไม่ว่าเป็นฤกษ์ออกรถฤกษ์สู่ขอฤกษ์ยกเสาเอกเสาโทฤกษ์สมัครงานต่างๆเตรียมไว้ให้หมดแล้วอยู่ในเว็บไซต์ www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net นะครับก็เข้าไปดูกันได้นะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามชมคลิปของอาจารย์กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วไปกดปุ่มกระดิ่งนะครับติดตามเอาไว้ด้วยเวลาที่อาจารย์ลงคลิปอะไรเนี่ยมันก็จะแจ้งเตือนให้เรารู้ได้ทันทีใครอยากพูดคุยกับอาจารย์นะครับอาจารย์มีกลุ่ม Open Chat เป็นลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับไปกดที่ลิงก์กลุ่ม Open Chat แล้วก็เข้ามาพูดคุยกันได้อาจารย์มีไลฟ์สดนะครับทุกวันทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับเข้ามาสนทนากันมาพูดคุยกันเรื่องเล่าโลกทิพย์ธรรมะปฏิบัติต่างๆสอบอารมณ์ธรรมะปฏิบัติต่างๆแล้วอาจารย์ก็จะนำสวดมนต์นะครับเจริญพุทธมนต์สืบชะตาใหญ่เลยเป็นพุทธมนต์ที่พระเจ้าตรัสสอนแล้วก็นำขอขมากรรมขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรนำอธิษฐานจิตเบิกบุญให้มาช่วยเราด้วยใครที่สนใจก็เข้ามาติดตามพูดคุยกันได้นะครับ